สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวฮาโกดาเตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเมืองตอนใต้ของเกาะฮอกไกโดครับ และเป็นที่รู้กันดีว่าฮาโกดาเตะนั้นเป็นเมืองท่าที่อยู่ติดทะเลนะครับ
โรงแรมเรา อันนี้ ลาเจส อยู่หน้าสถานี
เพราะฉะนั้นแล้วอาหารทะเลต้องไม่พลาดนะครับ เพราะว่าสดอร่อยแน่นอนครับ
เป็นเตียงต่ำๆแบบสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีเตียงตรงนี้ทั้งหมดสามเตียง แล้วก็ มีชุดนอนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวแบบมินิมอลเล็กๆนั่ง แล้วก็เป็นวิวทะเลแล้วก็สถานีรถไฟ ว้าวทะเลคือแบบว่าใกล้ชิดว่า
และการเดินทางภายในเมืองฮาโกดาเตะนะครับ จะใช้รถรางหรือรถบัสก็ได้นะครับ สามารถซื้อตั๋วได้ที่ Tourist Information ที่สถานี เจ อาร์ ได้เลยนะครับ มีพาสสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ สองวัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยน เป็นรถรางบวกรถบัสนะครับ ขึ้นได้ไม่จำกัดรอบครับ
ไฟเขียวอยู่ เราเดินตามทัวร์จีนไปนะครับ เพราะว่ามันมีหลินตุ้ยของจริงมาด้วย เดี๋ยวไปชมกันนะว่ามีอะไรกินมั่ง วิวครับวิว เป็นทะเลตรงนี้ แล้วก็ ที่จอดรถ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ตลาดปลาฮาโกดาเตะนะครับ ตอนนี้อยู่ดูในตลาดปลาเลย ดูมีแต่ทัวร์จีนเยอะเลยครับ เดินตามมาเลยครับ ทัวร์รับจ้างครับ เดี๋ยวเราไปกินกันที่ร้านนะครับ นี่ขาปู อันนี้ เออ เดินตามมาเลยครับ นี่ร้านนี้มี ขาปูน่ากินมากเลยอ่ะ ขาปู นะครับ นี่คือปู 阿拉斯ก้า หาร้านจะนั่งกินนะครับ ตอนนี้เดินรอบก่อน เดินดูก่อนว่ามีร้านไหนน่าทานบ้าง ไปซอกนี้ ตอนนี้หิมะลงเบาๆนะครับ เป็นขาวๆนิดนึง หนาวนี่ นี่นะร้านอาหาร เฮ้ยร้านที่มีนั่งนั่งกินอย่างนี้ก็ได้นะ ปลาหมึก ควันออกปากแล้ว ดูหิมะโปรย ใช่ ตอนนี้เรากำลังเดินไปศาลเจ้าฮาโกดาเตะนะครับ ระหว่างทางมีหิมะเต็มนะครับ เดินต้องระวัง ดูวิวครับ ระวังลื่นนะครับ ก็เดี๋ยวตากล้องจะลื่นเองนะครับ <laughs> บางคนโกดูหิมะนะครับ นี่หิมะ แล้วก็ ระวังเบลพัดล้มนะอ๋อเบลพัดถ่ายวิดีโออยู่เหรอจะแวะ นี่ตอนนี้ต้องเดินแบบว่าต้องจิกเท้านะแบบนี้ลื่นมากเลยนะหิมะ เสียงอีการ้องเต็มเลย วันนี้เรา เดินไป วัดนะครับ ทางเดินขึ้นสูงมากเลยนะครับ เหนื่อยอยู่ อุ้ยข้างบนสวยอยู่ อุ้ยยังมีอีกครึ่งหนึ่งยังมาไม่ถึง จุดที่สองวันนี้ที่เรามาเที่ยวจะเป็นมาดูลิงแช่ออนเซ็นนะครับ อยู่แถวฮาโกดาเตะนั่นแหละครับ ชื่อว่า ฮาโกดาเตะ Tropical Garden ครับ อันนี้เป็นตั๋วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูลิงกันนะครับ ไปดูลิงกัน มาดูลิงแช่ออนเซ็นนะครับ จะพาไปเที่ยวโกดังอิฐแดงนะครับช้อปปิ้งแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศหิมะตกครับ อืม รถมารถมา บรรยากาศโกดังอิฐแดงนะครับ ด้านในจะเป็นที่ช้อปปิ้ง ร้านค้ามากมาย ครับ ฝั่งตรงข้ามท่าเรือ พามาชมตึกแดงนะครับ ก็เวลาเรามาที่ฮาโกดาเตะนะครับ ที่ห้ามพลาดคือร้านเบอร์เกอร์ร้านนี้นะครับ ชื่อร้านว่า Parrot นะครับ เป็นเบอร์เกอร์ขึ้นชื่อของฮาโกดาเตะอร่อยมากนะครับ ทุกคนต้องมาทานเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อนะครับ ไอศครีมด้วย ชื่อร้าน Lucky Pirate นะครับ Lucky Pirate เขาออกรายการทีวีหลายช่องนะครับ นี่ Lucky Parrot สวยงามบรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีข้าวแกงกะหรี่ต่างๆ อันนี้นะครับ เมื่อกี้เราสั่งมาแล้วนะครับ พอเข้ามาในร้านที่เราสั่งเป็นเซตนะครับ จะมีเบอร์เกอร์ที่เป็น signature ของเขาคือเบอร์เกอร์ไก่เทริยากิ แล้วก็ตรงนี้เป็นชีสนะครับซูมมาดูครับ เป็นสเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีชีสมีซอสอยู่ข้างใน แล้วก็มีอูหลงหนึ่งแก้วนะครับ เซตหนึ่งก็ราคา เก้าร้อยหกสิบแปดเยนนะครับ Enjoy วิวก็จะเป็นทะเล อืม เข้าปากเลยพาไปขึ้นโรปเวย์ยอดเขาฮาโกดาเตะนะครับ จะไปดูวิวเมืองฮาโกดาเตะ เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดินขึ้นเนินสูงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็นั่งกระเช้าอันนี้ขึ้นไปนะครับ โรปเวย์ โอ้ยเริ่มหอบ เดินไกลเดิน ทางมันชัน ถ้ามีหิมะด้วยคือลื่นเลยแต่ว่าผมมาเดินทางนี้ไงทางนั้นมันเป็นหิมะ
ระหว่างที่ขึ้นไปก็หมอกลงจางๆนะครับ เพราะว่าหิมะตกข้างล่างครับ คิดว่าจะไม่เห็นวิวอะไรซะแล้ว แต่ก็เสี่ยงเสี่ยงขึ้นไปดู สรุปว่าข้างบนหิมะไม่ตกครับ ตกแต่ข้างล่าง ถ้าขึ้นมาแล้วก็รออยู่จนพระอาทิตย์ตกนะครับ เพราะว่าจะได้ดูวิวทั้งสองแบบนะครับ จะได้เห็นทั้งวิวกลางวันและวิวกลางคืน ความสวยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จุดตรงนี้ก็สวยกันคนละแบบนะครับ จากชั้นล่างครับ ต้องแทรกตัวเข้าไปถ่ายกับกลุ่มชนที่จำนวนมากอยู่ตรงนั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อให้ได้ภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ The Way I go ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ